เออสลัดออกสลัดออก นี่เหลือกี่คู่อ่ะ
ค่ะ
ว้าย ทยอยได้ไหม ทยอย fitting ได้ไหม
เก่งไหม เก่งไหมอ่ะถ้าแต่มีเวลานะ
เดี๋ยวครูไปคุยก่อน
เปลี่ยนเป็นพูดเพลงกับพี่ปูน พูดด้วยเสียงจริงๆแต่จะมีเสียงสองเวลาเล่นละคร ใช่ปะ
คะ
แต่จะมีเสียงสองเวลาเล่นละครรู้ตัวใช่ปะ
ใช่
เออ พูดเหมือนเวลาพูดจริงๆมันยาก
เหมือนเหมือนตอนแรกร้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลามันมันกลับไปเสียงพูดอะแล้วเสียงดนตรีมันค่ะแบบจับมือฉันไว้แล้วก็จับมือฉันไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่แกก็จะแบบ เหมือนยิ่งกว่าเดิมอีกอะบางทีอะจันก็แบบจันก็แบบต้องมองหน้าแบบเออจับมือฉันไว้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ เราเห็นเราเห็นเราเห็นแววตานู่นนี่ที่จะบอกเราแต่น้ำเสียงที่ใช้อย่างเงี้ย เออ
ใช่ใช่บางทีแบบ
ใช่
ฉันไว้แต่จริงๆแบบจับมือสั่นไว้นะพี่ปู
เนี่ย ทุกคนเขาพูดนี้ไม่ได้
มันไม่เหมือนเนื้อเพลงไงแต่ก็นึกว่าให้ตามเนื้อเพลงเลยแต่ถ้าจันจันจันพูดเองจันก็แบบ
ต่อให้ตามเนื้อเพลงก็พูดได้ ตามเนื้อเพลงก็พูดได้
จับมือจัน
เออจับมือฉันไว้
หน่อยนะขอบคุณค่ะ
พูดได้
แล้วมันแล้วมันแบบตั้งนี้เลยค่ะจับมือฉันไว้
เออ
จักรจันทร์อย่าไปคิดลูก
เธออย่าไปคิดว่า
ตอนนี้ของหนูเป็นทำท่า แล้วยิ่งพอเราอยู่ในร่องเสียงพี่ลุลา คือเขาเป็นธรรมชาติของเขาลูก่
ใช
แต่เขาไม่ใช่ธรรมชาติของหนู คือไม่แบบไม่แบบว่า จับมือฉันจักรจันทร์ลองดูนะคนที่พูดจับมือฉันไว้
แล้วมันจะดีขึ้นไหมอ่ะ
ไม่นานก็เช้า
คนตรงข้ามมันไม่ดีขึ้นหรอก
กับแบบจับมือฉันไว้นะไม่นานก็เช้า ไม่ต้องหวั่นไหว ถูกป่ะอันนี้ไม่ได้สื่อสารเลยนะ ปูนบอกเลยปูนดีขึ้นด้วยตัวเองเหมือนแบบ อืม ครูปังคุยก่อน
วันนี้ลองพูดพูดเพลงเฉยๆให้เราฟังหน่อย หันหน้าการพูดเพลงแค่พูดนะ ช่วยน้องเลยนะปูนะ ทะเล
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้
เล่นได้เลยค่ะไหมคะ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกครั้งที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
กันและกันนะ
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไปลองชืดไปแล้ว แน่ใจมันไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเลยเขาถามอย่างจริงจังนะว่า
อ่ะคู่สองคู่ต่อไปเลยค่ะ
แกแน่ใจเหรอ
ใครอ่ะ
แน่ใจ อะค่ะ
นี่เพลงอะไรนะ
แฟนจ๋า
อ๋อ
ทะเลสีดำ
มาขอเล่นเรื่องเบื่อแล้วเที่ยง
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
เราไม่ได้ตั้งใจจะจับฉลากเรา
จับมือฉันไว้
ยื่นมือไป
เอาให้พร้อมก่อนเอาให้พร้อมก่อน
จับมือฉัน
ไปทำมาพร้อมกันเลย
ทะเลสีดำ
แล้วเดินเดินเดินเข้ามา
ไม่ต้องหวั่นไหว
ไปเล่น
จะทำเช่นไร
ซีนก่อนหน้าก่อนแล้วก็เดินเข้ามา
กอดฉันไว้เถอะ
เธออาจเหน็บหนาวทุกครั้งที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เล่น repetition ตลอดเวลาเลยนะ
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เถอะ
อืม สื่อสารมากขึ้นไหม ปูรู้สึกไง
รู้สึกเหมือนน้องเขา มันก็
ต้องถามของพี่ปูเลย
มากขึ้นว่ะคือมันเหมือนกับว่ามันรับรู้ได้ อย่างแบบว่าแต่มันก็เป็นแค่คำคำคำที่แบบ
อืม อืมมันมามาหายหายถูกไหมบางคำเขาก็จะกลับไปแบบ
มันแบบเหมือนแบบเหมือนได้รับบทมาให้ทำอะไรประมาณนี้ความรู้สึก
เออ บางคำก็จะกลับไปแบบ เล่นหน้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ คำที่มัน น่าจะ impact กับปูนเธอแน่ใจฉันแน่ใจ จับมือฉันไว้ กอดฉันไว้เธอ อะไรพวกเนี้ยคำเหล่านี้ที่มัน impact กับเขาแล้วมันก็จะส่งผลมาที่ตัวหนูเอง คำเหล่านี้ถ้ามีคนมาพูดกับหนูอ่ะ จันเหนื่อย สมมติจันบอกครูว่าหนูเหนื่อยหนูอยู่ในบ้านนี้หนูเหนื่อย แล้วเราแบบฮะ
หนูเหนื่อย หนูเหนื่อย
สมมติหนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อยไหมจริง
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
จริงเหรอท้อไหมบางวัน
อ๋อแต่ไม่เหนื่อย
เออ เออถ้ามีคนมาแบบเฮ้ยแน่ใจเราเชื่อใจว่าจันทำได้เว้ย จันเก่งจะตาย เนี่ย การที่ เราแน่ใจว่าจันทำได้และจันจะทำได้ดี ส่งผลยังไงกับจัน วิธีเนี้ย
ก็ มีแรงขึ้น
อืมกับวิธีแบบเฮ้ยแกทำได้ วิธีไหนที่แกรู้สึกว่าแบบ วิธีแรกว่า
อืม
อืม
ถ้าพร้อมเข้ามาเลย
ลองใช้วิธีแรกกับพี่ปูนด้วยเพราะแต่เพลงในในเพลงนี้พี่ปูนก็ต้องการเหมือนกัน อย่าใช้แต่วิธีที่สอง
เนี่ยพันว่าต้องเสียงดังอย่างนี้
วิธีที่สองไม่ได้ทำให้คนมันมั่นใจมากขึ้นหรอก ไปฝึก เนื้ออ่านอ่านเนื้อก่อนอ่านเนื้อก่อน เพราะว่าพอเข้าใจเลยพอหนูเป็นลุลาปุ๊บ
ไป
โอเค ดีมากเลยเรา
ดูดูให้ในซีนเราแค่ไหน เอาอันนั้นมาเป็นข้างในเฉยๆ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเดี๋ยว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 ขอทาย
โอ้โหตายชื่อ
เล่นเกมเล่นเกมนิดนึง
ตายชื่อ
อ่า มุก
อืม ยัง
ไม่ได้เหรอ
ยัง
ไม่เห็นจริงๆหรอที่แปะอยู่ที่เสื้อ
เออ
อย่าทำเป็นไม่เห็นขอร้อง
อ๋อ เอา เอาดูอันนี้ด้วยใช่ไหม โอเค
ดูนี่แหละ เป็นอะไรที่อยู่มาทายชื่อเนี่ยเป็นไงบ้างคะที่บ้านสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
แล้วน้ำอุ่นอะไรก็โอเค
ก็ ไม่ค่อยโอเคครับ
อ้าวอ๋อมีมีอะไรบอกคะจะได้บอกคุณพ่อให้
อ่าพอดีแบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอากาศมันหนาวไปหน่อยหนึ่ง
อากาศ
ใช่ครับ
โอ้โหตรงนี้
แล้วก็ผมมาพักคนเดียวอะไรเงี้ย นอนคนเดียวมันก็เหงาครับเช้าเช้าหนาวอะไรเงี้ยฮะ นี่ชื่อน้ำเหรอครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ๋อชื่อเพราะนะครับ
<laughs> ขนแรงอะที่ส่งแปลกๆอ่ะเชิญค่ะเชิญ
<laughs> นั่งด้วยคนได้ไหมครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นไรครับ
เอาเดินเตะอะไรนิดหน่อยค่ะเป็นคนดีคนซุ่มซ่ามอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
อ่ะ
อยู่กับผู้ชายนั่งอ้า
อื มโรงแรมนี่เปิดมานานยังครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ประมาณสามสี่ปีอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาใหญ่เขาเพิ่งมาฮอต
อืม
ก็เลยเราเพิ่งเริ่มเปิดกัน
ฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรอ่ะฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
กลับวันนี้ครับ
เออ
แล้วก็ชอบมาตั้งแต่วันแรกอ่ะ
บ่ายเล่นต่อ
<laughs> ยิ้มสวยยิ้มน่ารักดีนะครับเคยมีคนชมไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ คนชมเยอะ
ค่ะเป็นคนตลกนะเนี่ย
<laughs> ค่อนข้างครับ อืมแล้วกิจการโอเคไหมครับโรงแรมเปิดโรงแรมที่นี่
ก็ ก็พอได้แบบเป็นช่วง high season อะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ
เข้าประเด็นเข้าประเด็นเข้าประเด็น
low season ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อครับ คือวันนี้ผมพักคืนสุดท้ายแล้วครับพรุ่งนี้ผมต้องเก็บกระเป๋ากลับแต่เช้า
อืม
คืออยากจะแบบเออติดต่อขอรายละเอียดขอขอเบอร์ขออะไรอย่างงี้ไว้ได้ไหมครับ
อ๋อ ตรงที่เคาน์เตอร์มันมีเบอร์ติดต่อรีสอร์ทอยู่
อ๋ออันนั้นผมผมมีแล้วครับ <laughs> คือว่าอยากจะแบบคุยเรื่องค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ย
โอ้ย
ครับผม
โอ้ โทษดีคุณพ่อไม่ได้อยู่ด้วยอะค่ะ
ก็ไม่ได้ขอเบอร์คุณพ่อครับ <laughs> ขอเบอร์น้องน้ำครับผม
อ๋อ มันจะดีอยู่ค่ะ ขอเบอร์เลย
คือขอไลน์ก็ได้ครับขอไลน์ <laughs> รู้จักไลน์หรือเปล่าครับ <laughs> เล่นไลน์เล่นไลน์หรือเปล่าครับ
โคราชไม่ใช่หลังเขา
<laughs> เล่น WhatsApp อยู่ใช่ไหมครับ
ก็เล่นไลน์แล้วหมดแอปเล่นทุกอย่างนะคะ
อ๋อแต่ว่าโซเชียลเยอะค่อนข้าง
ก็ก็พอ
ไอจีเล่นไหมครับเดี๋ยวผมขอ
ไอเล่น
ไอ จี ก่อน
อ๋อโอเคอะค่ะ
ไอ จี ไอ จี ว่าไงครับ
L E E ค่ะ
L E E
N A M
N A M โอ้ยในรูปขึ้นกล้องนะครับ ถ่ายรูปสวย
ขึ้นกล้อง
ใช่ครับ เป็นคนขึ้นกล้องมาก ครับ แล้วก็ไลน์นี่ชื่อเดียวกันกับใน ไอ จี เลยใช่ไหมครับงั้นผม add เลยแล้วกัน นี่แล้วนะ คือเยอะมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
น้ำเดินหนี
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
เดินหนี
อยู่นี่แล้วนะ คือเยอะมาใกล้ๆ แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่